เพนนะครับเนื้อนวลนะครับรับมอบ เงินบริจาคครับ
ไม่เป็นไรเหรอ
ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ
ไม่อยากถือแล้วอ่ะ มันจะถ่ายรูป
อ่าน้องเชิญ อ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตรงกลางเลยครับตรงกลางครับตรงกลาง ตรงนู้นเลยครับ
อ๋อเป็นแสน อันนี้มันสองบ้าน ซันนี่เปลี่ยนไป ซันนี่เปลี่ยนไป
อ่ะน้องมองเทพครับเชิญด้านนั่งด้านหน้าครับนั่งด้านหน้า แป๊บนึงครับ แฟนคลับบ้านหลังเดียวถ่ายรูปเยอะๆนะครับเดี๋ยวพี่ม่อนขอรูปด้วย สำหรับงานวันนี้นะครับจะจะ จบลงได้สวยงามได้ ขอเชิญน้องๆจากมองเทพด้วยครับด้านหน้า ด้านหน้าเลยครับ ผู้หญิงย่อๆยืนด้านหน้าเลยครับน้องผู้หญิงทุกคนเลยยืนย่อๆด้านหน้า อ่ะถ้าไม่ย่อก็สองข้างเลยครับแบ่งครึ่ง
ทำไมไม่ชวนน้องเจมาด้วย
ไม่งั้นมันจะไม่หมดเลยครับน้องคนสวยน้องข้างหน้าเลยค่ะ น้องนีด้านหน้าเลยค่ะ
คนสวยนั่งหน้าเลย
น้องสวยด้านหน้าเลยค่ะ
ใครรู้ตัวก็สวยนั่งหน้าเลยค่ะ
ขอยิ้มแบบมีความสุขด้วยค่ะชีส
ยิ้มให้มีนะยิ้มหน่อย
ชีส
พี่เสื้อเหลืองครับ แป๊บนึงนะขอวิดีโอแป๊บนึงนะครับ
ยอดบริจาควันนี้นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ครับท้ายสุดสุดท้ายวันนี้นะครับมันก็ขอเป็นตัวแทนน้องๆ Tungbeer แล้วก็น้องถังนะครับขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านเลยทั้งบ้านถังเดี่ยวบ้าน อ่าบ้านอะไรนะบ้าน Tungbeer ถัง Tungbeer เราเป็นน้องใหม่มากกว่าเขา <laughs> เพราะเราเพิ่งมา
สทบพี่สทบ
สทบนะครับ รวมถึง รวมถึงแฟนแฟนเอฟ
เอฟซีจาก
ซีจากซูบูล่าด้วย
พี่ตู่ครับผมใช่ครับสุบูล่าด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
นะครับที่ ให้เกียรติมาร่วม งานกันนะครับแล้ววันนี้นะครับมันต้องขอกำลังใจแล้วก็ขอคำสัญญามั่นจากพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับว่าพวกเราจะจับมือน้องๆไปด้วยกันเรื่อยๆใช่ไหมครับ ครับขอเสียงดังๆปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขอถ่ายรูปรวมกับแฟนคลับเราเชิญด้านหน้าเลยครับ โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว